เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษ ท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้ คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะผมวันนี้นะฮะเราจะมาแนะนำไอเทม basic แบบสุดๆของทุกคนนะผมคือทุกคนควรจะรู้ไว้นะฮะไม่ว่าจะเล่นคลาสไหนก็ตามนะผมคือเรื่องของเรื่องเนี่ยผมให้น้องผมเล่น Rogue ใช่ไหมปรากฏว่ามันไม่กดยาเร่งนะครับ มันก็บอกว่าเฮ้ยทำไมมันสู้มันไม่ค่อยได้เลยวะผมก็งง Rogue มันก็พิ้วจะตายทำไมสู้ไม่ได้ ปรากฏว่ามันไม่กดยาเร่งนะครับผมให้ไปเต็มคลังอยู่เหมือนเดิมครบทุกขวดนะฮะวันนี้เราก็เลยต้องมาทำคลิปให้ดูนะผมว่าเอ้ยมันมีไอเทมอะไรที่เป็นไอเทมสามัญที่ทุกคนต้องรู้จักกันบ้างนะครับผมโอเคหลักๆเนี่ยไอเทมพวกนี้มันจะสามารถซื้อได้ที่ Tool Dealer นะผมซึ่ง Tool Dealer เนี่ยก็ดูสัญลักษณ์ที่เป็นรูปขวดยาในแผนที่เอานะครับผมมันจะมีอยู่ทุกเมืองแหละนะครับอย่างพอเตล่าอย่างเงี้ยก็อยู่ตรงกลางน้ำพุแล้วก็เดินขึ้นบ้านด้านซ้ายนะครับเข้ามานี่ครับผมก็จะเจอกับ Tool Dealer นะครับผมอ่ะเอาหลักๆก่อนอันแรกนะผมแว่นขยายแว่นขยายเนี่ยเอาไว้ใช้ส่องไอเทมนะครับผมซึ่งเวลาเราแบบเอ้ยตี monster ตกเวลาเราตีแล้วของตกเนี่ยมันจะมีของอยู่ประเภทหนึ่งนั่นก็คือของสวมใส่นะผมที่ตกมาปุ๊บเนี่ยพอคลิกขวาดูเนี่ยมันจะบอกว่าเอ้ยต้องเอาแว่นขยายส่องก่อนนะถึงจะใช้ได้นะครับเราก็สามารถกด double click ที่แว่นขยายแล้วก็จะขึ้นว่าเอ้ยมีอะไรที่ส่องได้บ้างนะผมอันนี้คือแว่นขยายนะไอเทมอย่างแรกครับผมอย่างที่สองคือลูกธนูนะผมลูกธนูเนี่ยก็ใช้กับพวก class archer นะฮะ archer Rogue อะไรอย่างเงี้ยที่มันถือธนูแล้วมันต้องมีลูกนะผมเกมนี้ถือธนูต้องมีลูกนะไม่ใช่เหมือนเกมอื่นที่แบบเอ้ยมีแต่ธนูลูกอยู่ไหนไม่รู้แต่ยิงออกได้นะครับก็คือเนี่ยแหละถ้าไม่มีลูกก็จะไม่สามารถยิงออกไปได้นะผมแล้วเวลาใช้ลูกธนูเนี่ยก็คือซื้อแล้วมันจะอยู่ตรงนี้นะครับผมลากจากตรงนี้โยนเข้าตัวไปนะครับผมหรือว่าจะเอาไปไว้ใน shortcut เพื่อกดสลับลูกธนูเอาก็ได้นะเผื่อมีหลายอันนะครับต่อมาครับผมพวกยาเพิ่มพลังนะผมก็จะมีหลายสีมี red potion นะผม orange yellow white นะครับผมอ่านี่คือหลักๆที่มีขายในร้านนะมีสี่สีนะครับผมก็ white นี่แหละ white จะแพงสุดแล้วก็เพิ่มเลือดได้เยอะสุดนะครับผมส่วน red จะเพิ่มได้น้อยสุดแต่ถูกสุดนะครับก็เลือกเอาว่าเรากำลังไหวที่ไหนนะผมแน่นอนว่าปั๊มไว้มันดีอยู่แล้วล่ะเพราะมันกดทีเดียวได้เลือดเยอะนะผมแต่ปัญหาคือแม่งแพงแล้วก็น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะดูครับ red น้ำหนักเจ็ดนะผมแล้วก็ white น้ำหนักสิบห้านะผมหนักกว่าสองเท่าเลยนะแล้วก็อันต่อมาครับผมก็คือ Green Potion Green Potion เนี่ยมันเอาไว้รักษาการผิดปกติครับผมเช่นอ่าเราติดพิษเนี่ยพอติดพิษปุ๊บจอจะม่วงอย่างเงี้ยก็สามารถกด Green Potion ได้นะผมหรือว่าติด Silence ติด Silence เนี่ยมันทำให้เราใช้ skill ไม่ได้ครับผม อันนี้ก็เอาไว้ใช้เหมือนกันนะผมแก้ได้นะครับ Darkness คือ พอติดปุ๊บจอเราจะค่อนข้างมืดลงนะครับผมจะแบบเอ้ยเห็นแค่รอบตัวลงวงแค่ประมาณเนี้ยนะฮะนอกนั้นมันจะมืดหมดเลยนะผมซึ่ง Darkness เนี่ย มันจะมีข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนอกจากจอมืดก็คือค่าฮิตค่าฟรีเราจะลดลงทำให้เราโดนตีบ่อยขึ้นแล้วก็เราตีก็ และเราก็ตี monster ไม่ค่อยโดนมากขึ้นด้วยนะผมดังนั้นเนี่ยเวลาติด Darkness ก็คือต้องหา green potion มากินซะไม่งั้นเนี่ยโอ้โหชีวิตนี่หนัง ไม่งั้นชีวิตนี่โคตรลำบากนะครับผมโดยเฉพาะสายจินี่ อย่าให้พูดนะครับ ส่วน Chaos เนี่ยมันคือการเดินสลับทางกันอะเช่นเรากดคลิกขวามันเดินซ้ายกดคลิกซ้ายมันเดินขวาอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ค่อยเจอกันหรอก Chaos เนี่ยนะครับผมหลักๆก็จะเอาไว้แก้พวก silence แก้พวกตาบอดมากกว่าผม Darkness เนี่ย จะเจอ monster ที่ซัด skill ใส่เราให้เราตาบอดค่อนข้างบ่อยนะครับ โอเคต่อมาครับผมเป็นไอเทมสำคัญของสายตีนะผมนั่นก็คือยาเร่งนะผมคือ ปกติ คนเล่น อาร์ โอ เขาจะเรียกว่ายาเร่งนะผมมันคือยาที่เพิ่ม เอ เอส พี ดี ซึ่งค่า เอ เอส พี ดี เนี่ยมันคือค่าความเร็วในการโจมตีของเราเช่นเอ้ย อย่างปกติผมหนึ่งร้อยห้าสิบหกอย่างเงี้ยก็จะตีอืดๆหน่อยใช่ไหมแต่ถ้ากดยาเร่งเนี่ยมันก็จะเร็วขึ้นอีกนะครับผม อ่ะซึ่งยาเร่งสีเหลืองเนี่ยใช้ได้ทุกอาชีพครับผมอ่ะไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยกดปุ๊บใช้ปั๊บนะผมส่วนสีเขียวใช้ได้เลเวลสี่สิบขึ้นไปแต่ Aco Priest Bard Dancer ไม่สามารถใช้ได้นะผมคือสี่อาชีพนี้ไม่สามารถใช้ได้นะฮะ แต่ถ้าเป็นอาชีพอื่นเลเวลสี่สิบขึ้นไปกดยาเขียวได้หมดเลยนะผมก็เป็นอีกไอนึก ก็เป็นอีกไอเทมสามัญอีกอันนึงสำหรับสายตีนะผมเพราะมันเพิ่ม เอ พี ดี ได้ไงทำให้เราฆ่า monster ได้เร็วขึ้นนะผมจัดการมอนได้เร็วขึ้นแล้วก็ประหยัดยามากขึ้นนะผมได้ เอ็กซ์ พี มากขึ้นเวลไวขึ้นนะครับ อ่าดังนั้นก็รู้จักไว้นะผม กดครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะอยู่ได้สามสิบนาทีนะสำหรับ Awakening Potion เนี่ยคือทุกอันแหละนะผมยาเร่งทุกอันมันจะอยู่ได้สามสิบนาทีหมดนะครับแล้วมันจะมีอีกอันหนึ่งก็คือสีแดงนะครับผมสีแดงเนี่ยมีขายที่โคโมโดที่เดียวมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ มันราคาขวดละประมาณ สามพัน มั้งครับ ยาสีแดงเนี่ยมันใช้ได้ตอนเลเวลแปดสิบห้าขึ้นไปแล้วใช้ได้แค่ไม่กี่สายนั่นก็คือสายพ่อค้ากับสายนักดาบนะครับแล้วก็ Rogue กับ Wizard นะครับผม Assassin ใช้ไม่ได้นะผมไม่รู้ทำไมนะผมใครรู้บอกด้วยนะฮะเราอ่อนแอกว่า Wizard ตรงไหนนะครับ อ่านี่คือยาเร่งนะผมที่เราเรียกกันว่ายาเร่งนะครับ ต่อมา Fire Wing อันนี้เป็นไอเทมช่วยชีวิตนะผมเวลากด Fire Wing เนี่ย มันก็จะสุ่มตัวละครของเราไปที่อื่นนะผมคือสุ่มในแผนที่นั่นแหละครับผมมันไม่ได้สุ่มกระเด็นออกไปนอกแผนที่นะมันจะสุ่มอยู่ในแผนที่นะผมเอาไว้ใช้ หามอนอย่างเงี้ยเวลาแบบเอ้ยเราตีตรงนี้แล้วดูแล้วมันไม่น่าจะมีมอนเพิ่มแล้วเราก็กด Fire Wing เพื่อให้ไปสุ่มที่อื่นเราจะได้ไปเจอ monster กลุ่มอื่นๆนะผมหรือไม่งั้นก็เอาไว้หนีตายครับผมบางทีแบบเอ้ยเจอ monster แบบสามตัวลุมอย่างเงี้ยคิดว่าไม่ไหวแน่ๆก็กด Fire Wing ครับผมหนีไปนะครับผมรักษาชีวิตเอาไว้ดีกว่านะครับผมอย่าเสียดายมอนนะครับ ต่อมาครับผม Butterfly Wing Butterfly Wing เนี่ยเอาไว้กดแล้วกลับมาจุด save ครับผมอ่าอย่างที่เคยทำคลิปไปแล้วว่าเอ้ยเวลา save เนี่ยให้ save ที่คาฟ้าก็คือ เอ็น พี ซี Mate ตามเมืองต่างๆใช่ไหม ถ้าเวลาเราตายนะผมมันจะกลับมาที่คาฟ้าใกล้ๆกับคาฟ้าที่เรา save แล้วถ้าเราไม่ตายล่ะแต่อยากกลับให้กด Butterfly Wing อันนี้นะครับ อันนี้แหละ เอาไว้ใช้กลับเมืองนะครับผมส่วน Tab อันนี้ใช้กับ skill ของ Hunter นะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะผมอันนี้เป็นไอเทมสวมใส่ที่เฉพาะร้านนี้เฉยๆนะครับใส่สวยๆนะฮะ โอเคหลักๆก็จะมีแค่นี้แหละครับผมสำหรับไอเทมพื้นฐานของ อาร์ โอ นะผมที่ทุกคนต้องรู้นะฮะก็จะมี อ่าพวก red นะผม red white อะไรพวกนี้ผมยาเพิ่มพลังอย่างเงี้ยอย่างแรกครับผมอย่างที่สองคือวิ่งนะครับเอาไว้หนีตายเอาไว้เดินทางนะผมอย่างที่สามคือ Butterfly Wing เอาไว้ warp กลับเมืองนะผมอย่างที่สี่คือยาเร่งนะฮะเพื่อที่เราจะได้ตี monster ได้เร็วขึ้นนะครับผมแล้วก็อย่างที่ห้าคือ Green Potion นะผมเอาไว้เผื่อแบบเอ้ย ติดสถานะผิดปกติก็จะได้กดแก้ได้นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะผมแต่ก็เป็นความรู้พื้นฐานที่ผู้เล่นใหม่ควรจะรู้ไว้นะผมจะได้ไม่พลาดนะฮะเผื่อบางคนแบบเอ้ย ทำไมมันไม่ไม่ค่อยสบายเลยนะผมจริงๆมันมีอุปกรณ์พื้นฐานพอสมควรนะให้เลือกใช้กันนะผมโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe ทุกคนเวด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ